สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ใส่ข้าวครับท่านผู้ชม เป็นข้าว50 กิโลวะสั้นนะครับ คือใส่ลายนี่ผู้ผมกับพ่อเข้าใจคือกันนะครับ ใส่ลายยาวยาวไปกับรถนะครับ เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพที่ผมเอาลงทีแรกๆนะครับ ตอนแรกนะครับ เป็นใส่ข้าวลายยาว50 โลมันคือว่าใส่ขวางว่ะผมก็ไม่เคยใส่นะครับ แบบนี้นะ ผมเคยใส่แต่ลายขวางนะครับ มันก็เป็นแต่นั่นออกไว้แถวนี้แต่ว่าผมก็รัดสเตย์มาหลายเส้นอยู่ครับตุ่มไม้กัน ใส่ทำแป้งน้อยหมดแหละพี่น้องนะครับ10 เส้น ไม่น่าจะขาด10 เส้นนะครับ ที่ผมรัดมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับ4 โมงแลงนะครับ ก็จะสาวนักเรียนก็สิเลิกอย่างที่แหละครับ ลูกสาวครับ ลูกสาวไปเอื้อนสาวก็ได้แล้วต้องเอื้อนลูกแล้วนะครับ ลูกเจ้าของก็สิหุ่นนี่แหละ <laughs> นี่ครับ บ้านผมก็เข้าไปตรงนี้นะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงปั๊มพีทีเนี่ย ถ้าคนเคยไปเป็นนะครับ ไปบ้านเนี้ยนะครับ ก็จะไปเติมก๊าซอยู่ที่ปั๊มก๊าซบ้านไผ่นะครับ เติมก๊าซได้ด่วนครับ ได้ด่วนเดี๋ยวเนี่ยนะครับตาจ่อยก็เข้าไปตามหลังผมไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่านะครับโอ้รถงามครับรถลายสีแต่จ่อยไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอย่างว่าที่แล้วหัวก็สั่งเข้าไปไหมผมช่างออกแต่จ่อยช่างเข้านะครับ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับ4 โมงเย็นเนี่ย แบบนี้ไปใส่ข้าวด้วยกันนะครับ นี่ไปใส่ข้าวด้วยกัน น่าจะมีข้าวจัมโบ้ด้วยนะครับ แต่ของผมได้ใส่ลูก50 กิโลนะครับ400 เอ้ย640 โล400 640 ถุง นะครับ ซ้ำกันกับปูนแหละพี่น้อง ก็จะสูงกว่าปูนนิดนึงนะครับ สูงกว่าปูนจากหน่อย ก็ จะไปจอดแยกสเตย์อยู่ ไหนอะ บ้านเขาสารคามบ่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปดูนะครับ ไปเดี๋ยวไปลงไปดูข้างล่างครับเดี๋ยวจอดแยกสเตย์ก่อนนะครับเอาแม่นแถวๆนี้แหละ นะครับไปข้างล่างครับผม จะพาไปดูว่ารัดกี่เส้นนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนครับ นี่ครับผมก็ใช้ผ้าใบผืนเล็กนะครับพอดีเลยกันเลยนะครับ พอดีเลย ได้เก็บนิดหน่อยนะครับ หวังว่ามันคงไม่เปียดออกมานะ นี่ครับ ยางคือเปียดวะ ผมก็ไม่เคยใส่นะครับท่านผู้ชม ผมเคยใส่แต่ลายขวางแบบที่เราใส่แป้งกันนะครับ ทางท้ายก็ทำแบบแป้งนะครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูสเตย์กันครับ ย้อนไปโอ้ก็ทันย้อน ยังตึงๆอยู่นะครับเนี่ย โอ้ บ่ได้แล้ว โอ้ไปได้ไกลอยู่ครับเนี่ย ยังไม่หย่อนเลยครับ ถ้าเป็นแป้งนี่ยมลงแล้วดินี่ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ โอ้บ่ได้วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ แบบว่า มันสิเปียดออกบ่นะครับผมก็บ่มั่นใจกัน เพราะผมก็บ่เคยเรียน ไอ้ใส่ของลายนี้ นะครับถ้าใส่ลายนี้ก็คือวางแบบพาเลทเลยครับ เนี่ยยังตึงๆอยู่นะครับเนี่ย ถ้าใส่ลายนี้ก็คือวางแบบสลับแบบที่เราเรียงพาเลทนะครับ ห่างวะ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ มันหลุดครับ มันหลุดแป๊บนึงครับ นี่ครับได้แล้วครับเดี๋ยวมันตีปากเจ้าของว่ะ เนี่ย ได้อยู่นะครับไป แยกอีกทีก็คือปั๊มก๊าซนั่นแหละ ยางกับว่าหัวดอก นี่ครับ ก็จอดอยู่ หน้าค่ายทหารโศกเสียกนะครับก่อนเข้าสารคามเนาะ หน้าค่ายทหารครับ นี่ครับผม เมื่อคืนก็ล้างรถนะครับลูบหัวรถนิดนึง เพื่อความสวยงามเนาะ มันยังดอกเสียอาบน้ำเลยก็เลยล้าง ไปออกเดินทางกันครับ มันยี่คำพี่น้องมันยังดอก ปลายทางอีกไกลดิ มันไกลๆนะครับปลายทางก็สมุทรปราการนะครับ แม่นบ่ ซอยลาซานไหม ไปซอยลาซานครับ สินธนาโชติไอ้รถดำผมตัวนี้ไหม บ่แม่นวะโอ้หวานสีแดงเลย ไปแต่สีชมพูพี่น้อง โอ้รถดำไอ้อัน นี่เคยไปซ่อมน้ำกันอยู่อัน อูสร้างไม้ตัวนี้ไหม เครื่อง210ไหมเมื่อกี้นะ เคยไปซ่อมอยู่ด้วยกัน กับอูอยู่ช่างไหมนะครับช่างไหมอูที่เสียท็อป เอารถมาทำเนี่ย ผมมาเป็น100 เกียร์หาไว้ตอนแรกถามแล้วผมก็บ่รู้เนาะ ผู้ใดว่าสันวะเครื่อง210ที่นี่พะนะ เจล8นะครับเป็นหัวสมอเงินเฉยๆ แต่ของผมหัวสมอเงินตอนเดียว เป็นเครื่อง100 เกียร์5ครับ ก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับระหว่างรอตาจ่อยด้วยนะครับพรุ่งนี้อาจจะเห็นคลิปเดียวอาจจะเห็นคลิป ถ่าย ไปกวนตาจ่อย นะครับ ก็อยู่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับท่านผู้ชม อยู่ข้างในนะครับเขาก็ยันไปถ่ายถึงนั่นถึงนี่เขานะครับ แล้วเจ้าก็บ่ให้ถ่ายนะครับ บ่กล้าถ่ายหรอก ผมบ่กล้าถ่ายนะครับในพื้นที่เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างมามันยากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ผมบ่มีเงินเสียให้เพิ่น <laughs> บอกตรงนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ไปรอขึ้นของตั้งแต่เช้าครับ ไปรอขึ้นของโอ้นี่อูเลยนี่ อูเทวดาสีเขียว ระหว่างสัน ไปรอลงของเสร็จก็ไปรอตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมไปถึง เป็นคิวแรกนะครับคิวแรกของวันนี้นะ แต่ว่ามีรถไปรออยู่แล้วผมก็เลยได้ขึ้นคันที่สอง นะครับ เป็นคันที่สองคันที่สองก็ได้ขึ้นบ่ายโมงนะครับ กว่าจะได้ออกมากว่าจะได้ถ่ายคลิปนะครับนี่แหละก็ได้ คลิปแรก <laughs> ของมื้อนี้นะครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้มาฐานแก้ว ถอยแบบเนี้ยถอยย้อนสอน นี่ครับ แถวนี้ก็น่าจะเป็น บ้านหัวหน้าคาซ่า บ้านดู นะครับแต่ก่อนผมเคยเอา ข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่แหละมาหลับอยู่นี่แหละเอาไปขายอยู่บ้านนะครับตามตลาดนัดเนี่ย เอามันเอาอะไรแบบนี้แหละครับ ทำหมดทุกอย่าง ทำหมดทุกอย่างครับ ยกเว้นขายตัวขายตูด ขายตูดว่าได้ขายเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าเข้าใจผิด นี่ครับก็จะถึงบ้าน ที่อู่ช่างไม้ตรงนี้นะครับ ที่ เสี่ยท็อปมาเอารถมาทำ นี่ครับเขาเขียนมหาสารคามมาแล้วล่ะเนี่ย นี่ตรงนี้ แมนบ่ ประมาณแมนอยู่นี่แหละ นี่ครับ นี่ อู่ช่างไม้เข้าตรงนี้ บ้านมีนี่ เข้าตรงนี้นะครับ รถมันหลายครับงานก็หลาย รถเยอะ อันว่าเฝ้าว่าได้แล้วพี่น้อง <laughs> ต้องไปเฝ้าเอางานเล็กๆน้อยๆต้องไปเฝ้าเอานะครับ เอาเฝ้าเพิ่นเฮ็ดให้คันอื่นก่อนเหรอ นะครับมันก็มีแต่คันเฝ้าๆอยู่แล้วนะครับผู้ใดก็เฝ้าไปเรียนงานเนาะ โอ้ยนี่ก็ถมแล้ว ถ้าจ่อยจะได้ใส่ไหม ใส่ไม่ใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันครับเดี๋ยวทำคลิปให้ชมกัน อยู่ในท่าเรือนี่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายอีกที่บาทนี่ นี่มองนี่ ผมเคยไปถ่าย ครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายภาพในนี่ ถ่ายข้างนอกได้อยู่นะครับ ที่เสียนุไปยืนถ่ายอยู่ข้างนอกนั่นแหละ นะครับ ข้างในไม่ให้ถ่าย นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้ามหาสารคามนะครับ อยู่ตรง ใกล้ถึงวิไลเกษตร ขอแซง ได้บ่ โอ้โลคันนี้ใส่อัน น้ำกันตัวนี้ไหม เราไปใส่เกียบดินี่ใส่อันเกียบดำมาลงนี่นี่ เนี่ย น่าจะเป็นเกียบดำใส่เกียบดำมาขาย จริงอีหลีป่ะ ใส่อยู่บัวสมหมาย ผมเห็นแล้วอยู่ไหม ก็ดีวางสั้นนะ งานรีเกียบดำไม่เละน่าจะเอาไปขาย ไอ้คน ที่เขาขายต้นไม้หรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะครับ ที่พวกเขาเขาเจ้าหาขายต้นไม้เอาเกียบดำไปใส่ รถเราแพงนี่พี่น้องพันกว่าบาทนะคิดว่าเลยพันกว่าหมด นะครับ นี่ร้านเนื้อที่เสียทอบมารีวิว <laughs> เนื้อเพิ่นงามไม่ดีครับผมก็เคยมาซื้อแล้ว มาก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจอดกินข้าวอยู่ไฟแดงนะฮะ ตลาดนี่ตลาดนัดบ่ซื้อไก่เมียต้มก่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ